อ่าโอเคครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะ เนื่องจากวันนี้ ตื่นตอนหกโมง นะ แล้วก็ใน YouTube ผมหายไปนานเลยนะห้าหกวัน วันนี้ผมจะมาสอนอัพจาก สามสิบสอง บิตเป็น หกสิบสี่ บิตนะฮะ ไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ครับ ไม่ต้องใช้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ของแรมนะฮะ สำหรับคนที่สมมุติว่าใส่แรมสี่จิก แล้วมันวงเล็บเนี่ย คือไปดูที่ Start แล้วก็ msconfig นะครับ ดูก่อน ช้า Boot แล้วก็ Advanced Option ไอ้ตรงเนี้ยที่มันติ๊กออกอะ่ะ คือคุณจะไปปรับอะไรไม่ได้แล้ว ดูที่การ์ดจอฮะ ไอ้ความแรงของมันอะ่ะ มันแบ่งไปใช้กับตัวนี้นะฮะ ไอ้หนึ่งจุดหกศูนย์น่ะ นั่นแหละ มันแบ่งไปใช้ มันเลยต้องวงเล็บไว้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปเพิ่มเป็นแปดแล้วนะ แต่ขอว่างๆหน่อย เดี๋ยวนี้เรียนหนัก โอเค ก็จะอัพจาก สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิตได้ยังไงมาดูกันนะฮะ ผมไม่ขอติดตั้งให้ดูนะฮะ เอ่อ แต่ขอเข้าให้ดูเฉยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดด้วย นี่นะฮะ มันจะเป็น Windows เจ็ด Home Basic นะฮะ คุณก็ลงไปก่อน ลงแล้วคุณก็โหลด สมมติคุณจะลง Windows เจ็ด อ่า ตัวนี้ แต่ผมไม่รู้อ่านว่าอะไร ตัวที่ใช้ ตัวที่ผมใช้อะ เอ่อ เนี่ย ตัวเนี้ย คุณก็โหลดมาสองตัวเลยก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ต้อง ไม่ต้อง <coughs> ตัวนี้มีครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Home Basic Home Premium แล้วก็ตัวที่ผมใช้ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิต มีหมดนะฮะ Windows เจ็ด ทุกเวอร์ชันนะครับ โอเค ผมจะใช้ให้ดู เข้าให้ดูนะ ไม่ได้ใช้ กด Install Now ครับ อ่า อันนี้เป็นพื้นฐานทุกคนรู้นะฮะ <coughs> โอเค รอสักครู่ครับ มันกำลังโหลดไฟล์ นาน โอเคครับ ติ๊กตรงนี้เรากดอันล่างนะ นี่ครับโอเค นี่ อันนี้ Windows เยี่ยมอยู่ Windows เจ็ด Starter Home Basic Home Premium Professional อ่านไม่ออก ลงมาจะเป็น หกสิบสี่ บิตแล้วนะ กด next ไปเลยปึ๊บ นั่นก็ติดตั้งไปตามปกติอ่ะ นะ เราออกไงวะ <laughs> รอรอ รอแป๊บ นี่ครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ปุ๊บนะอ่านไม่ออก <laughs> ติ๊กไปแล้วก็นั่นไปเลย เนี่ยติดตั้ง ง่ายๆนะ ก็ไปหาดูคลิปที่เขาสอนติดตั้งตาม YouTube เอาแล้วกัน นะครับ ส่วนมากเวลาเขาอัดในจอเนี่ย อัดในจอแล้วเขาติดตั้งให้ดู ก็จะใช้ VMware เป็นโปรแกรมจำลองเอ่อคอมพิวเตอร์นะครับ โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ ใส่แล้วก็จะบูตได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ